ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะบ่าวแหลมกับเจป้าพี่น้องกลับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับของเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องลาวพัฒนาเลขที่ออก สามหกสองห้าเจ็ดสอง นะพี่น้องสำหรับเลขล่างครับผม สองห้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคมานนะครับเนาะบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจน้ำพี่น้ำน้องทุกคู่ทุกคนครับผมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับพี่น้องก็มารับชมตัวเลขแนวทางครับของลาวพัฒนาไปนำกันกับบ่าวแหลมครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมอยู่บ่าวแหลมก็ขอขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะครับที่กรุณาครับผมเข้ามารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์เอาไว้ครับผมครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะพี่น้องตัวเลขแนวทางครับผมครับของลาวพัฒนาเนาะพี่น้องครับผมครับหรือว่ารัฐบาลไทยครับบ่าวแหลมกะลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทุกมื้อครับพี่น้อง ครับสำหรับท่านที่กำลังรอคอยนะครับเนาะมาพี่น้องบ่าวแหลมจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของสำนักของพ่อชัยครับพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาครับคือวันพุธที่ ยี่สิบสี่นะพี่น้องครับ พฤษภาคม สองห้าหกหก ครับผมพ่อชัยอุดรครับตัวเลขแนวทางพ่อชัยก็หลุดทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่นะครับเนาะงวดนี้พี่น้องก็ลองมาพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ครับ บ่าวแหลมขออนุญาตครับผมเพิ่นส่งมาให้บ่าวแหลมทางโทรศัพท์ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง วันศุกร์ วันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของ พ่อชัย อุดรครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องก็ลองมาเบิ่งครับผมตัวเลขเบิ่งแนวทางนะครับเนาะ ครับว่าพ่อชัยจะมีตัวใดครับพี่น้อง เอามาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของพ่อชัยครับจะให้มาเป็นบนล่างเลยครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูดครับ พ่อชัยไหมา สี่กับหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับ เลขวิ่งนะครับเนาะพ่อชัยกับบริเด่นให้ตัวใดตัวหนึ่งครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณากันเบิ่งเบิดทุกตัวนะครับเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขจับคู่กันครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะจับคู่ครับ คู่แรกครับพี่น้อง สี่แปด สี่ห้า สี่เก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งเก้าครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อชัยนะครับเนาะ ครับพี่น้องบ่าวแหลมขออนุญาตนะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมลาวพัฒนา พ่อชัยอุดรครับผมฝากพี่น้องเอาไว้ในเด้ออีกสำนักหนึ่งครับผมครับพี่น้อง เอาไว้พิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางของพ่อชัยอุดรครับผมครับพ่อชัยให้มาเป็นบนล่างครับพี่น้องวิ่งรูดครับผมสี่กับหนึ่งนะครับเนาะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดครับก็อย่าลืมเนาะครับเนาะครับถ้าบ่มั่นใจก็พิจารณากันเบิ่งซะก่อนสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องครับถ้าบ่ถูกตัวพี่น้องมักก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมครับผมก็หามาให้พี่น้องครับเฮาได้รับชมเนาะครับเนาะครับเลขคำนวณพี่น้องครับ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องครับผม ครับเวลาหลุดกะบางสำนักกะหลุดหมดเลยครับ บางสำนักกะ เข้าเลขวิ่งหรือจับคู่ก็เนาะครับเนาะสลับกันไปครับแต่ว่าบางสำนักกะเข้าเต็มๆครับผมครับพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อชัยอุดรครับผม พ่อชัยบ่ได้เด่นมาให้เฮาตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษเด่นหมดทุกตัวพี่น้อง ตัวแรกสี่แปดครับผม สี่ห้า สี่เก้า หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งเก้าครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อชัยนะครับเนาะบ่าวแหลมก็ขอฝากครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับเนาะที่รับชมแล้วครับผมครับพอมีเวลาก็อย่าลืมครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับผมเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับ แสดงความคิดเห็นครับพี่น้องครับเลขวิ่งมักตัวใดจับคู่มักตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับสั่นๆเข้ามาครับผมครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับเป็นผลดีเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมบ่าวแหลมจะได้มาสรุปครับผมได้พิจารณา ครับสิ่งที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานำครับผมครับเอามาผสมประสานกันครับพี่น้องครับเราจะได้ตัวที่มันลงตัวเนาะพี่น้องเนาะถูกปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอฝากนะครับเนาะตัวเลขแนวทางครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะท่านใดที่มองหาครับตัวเลขแนวทางครับผม ครับก็อย่าลืมครับเข้ามารับชมคลิปของบ่าวแหลมไปนำกันครับผมครับสำหรับพี่น้องท่านใดเนาะครับเนาะที่เห็นคลิปแล้วครับก็อย่าลืมครับพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์เนาะครับเนาะครับกดแชร์กดไลค์ออกไปให้พี่น้องเฮาได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางนำกันครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะหลายท่านครับผมที่มองหาครับ อยากเห็นอยากรู้นะครับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยที่จะครับผมมีโอกาสได้พบเจอนะพี่น้องเพราะว่าหลายท่านครับด้วยอายุนะครับเนาะด้วยความบ่ถนัดเพิ่นก็บ่สามารถที่สิค้นเจอครับพี่น้อง ค้นหาก็บ่เป็นครับผมครับบ่าวแหลมเห็น เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะครับถามสอบถามครับที่อยู่ทางบ้านบ่าวแหลมครับก็น่า เห็นใจเพิ่นเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่าบางครั้งครับก็พ้ออยู่นำเฟซจั่งค่อยได้เห็นตัวเลขแนวทางไปค้นหาก็ค้นหาแต่อยู่ในเฟซพี่น้องเอ้ยครับผมก็บ่พ้อบ่าวแหลมจักเที่ยเพิ่นว่า ครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะพี่น้องเนาะครับถ้าจะค้นหาบ่าวแหลมให้เจอคือไปค้นหาอยู่ใน YouTube ได้ครับพี่น้องครับผมใน YouTube ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่เก่งอยู่แล้วครับเฮ็ดเป็นอยู่แล้วบ่มีปัญหาครับเรื่องง่ายมากครับพี่น้องแต่ว่าเรื่องง่ายๆของเฮาบางครั้งก็เป็นเรื่องยากๆของคนอื่นเนาะครับเนาะครับก็ฝากพี่น้องสำหรับผู้ที่กดแชร์เป็นเนาะพี่น้องเนาะก็แชร์ไป Facebook เวลาเพิ่นค้นหาครับก็จะเจอครับผมทาง Facebook เนาะครับเนาะขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันครับพี่น้องครับบ่าวแหลมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับโชคหมานในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาครับผมตัวเลขแนวทางของพ่อชัยอุดรครับฝากเอาไว้ให้พี่น้องครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม